NMAX ครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 40 วัตต์นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นขาวต่ำเหลืองสูงตำแหน่งใต้ไฟหน้าแบบนี้ครับขายึดตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เพิ่มหรี่เลี้ยวเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้หรี่เลี้ยวในโคมไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันก็จะตัด นะครับ พอปิดเลี้ยวหรี่มันก็จะกลับมาประมาณนี้เนาะอ่ะมาดูไฟสปอตไลท์ครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมของ NMAX นะครับ ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ ดูอีกทีต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ สูงสีเหลืองล้วนนะครับ อันนี้ไฟสูงจะพ่วงไว้กับสวิตช์ไฟสูงของรถเดิมเลยนะครับ แล้วก็สูงต่ำไฟต่ำนะครับ และสูงต่ำอันนี้จะเป็นสวิตช์แยกนะครับ เปิดปิดสปอตไลท์คุมแยกเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ40 วัตต์ แบบนี้นะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM คู่เดียวจบพร้อมประกัน 6 เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งครับ ฟรีค่าแรง 1 ปีเต็มครับผม ออฟกุญแจก็ดับ นะครับ